ของ A กับ B นะครับ A กับ B บวกกับคอรนอของ A กับ B นะเมื่อ A และ B เป็นจำนวนนับจงหาค่าของ 12 star 18 นะครับ12 star 18ลองดูซิว่าคิดกันได้ไหมนะครับนะลองดูนะครับว่าคิดกันได้เปล่าโอเค
TheGurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อนี้เนี่ยทำยังไงนะครับนะข้อนี้ทำยังไงนะข้อนี้เนี่ยวิธีการทำนะครับเขาให้หาว่า12 star 8เท่าไหร่ซึ่งนะ12 star 8แล้วก็ไปหาหอระมอของ12และ18ครูก็เริ่มจากการหาหอระมอใช่ไหมหอระมอของ12นะของ12และ18นะและ18ก็ง่ายๆ12กับ18นะหาหอระมอครูเอาอะไรหาเลย6เลย6 2 12 6 3 18เพราะฉะนั้นข้อนี้หอระมอของอะไรลูกของ12และ18เท่ากับ6อ่ะเขาเท่ากับ6เลยข้อนี้เท่ากับ6แล้วคอรนอล่ะคอรนอของนะ12และ18นะจะเท่ากับเท่าไหร่ลูกก็เท่ากับ6คูณ2คูณ3 6 2 12 12 3 3 6คอรนอคือ36คราวนี้โจทย์มันบอกว่าอะไรลูกจงหาค่า12 star 18 10คำว่า star เนี่ยคือเอาหอระมอของ A กับ B บวกกับคอรนอของ A กับ B ถูกนะครับนะ12 star 18ก็จะเท่ากับหอระมอก็คือเท่าไหร่ลูก6นะหอระมอคือ6นอเมื่อกี้คือ36บวก6บวกกับ36ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เลย42อ่ะข้อแรกง่ายๆไม่ยากนะ42นะครับตอบข้อที่4โอเคอ่ะเข้าใจไหมครับนะ
TheGurufirst ครูเฟิร์สเองครับ